เพลนั่มผลิตภัณฑ์ป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล สูตร สาม พลังล็อก ด้วยสูตรผสมพิเศษของซินเจนทาที่มีคุณสมบัติเฉพาะ และเหนือกว่าสารกำจัดแมลงทั่วไป ทำให้การป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม เชิญรับชมวิดีโอนี้ด้วยตัวท่านเอง เพลนั่มความเข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูตรเม็ดใช้สะดวก เมื่อเทลงน้ำจะสังเกตเห็นว่าเนื้อสารสูตรเม็ดของเพลนั่มแตกตัวง่ายละลายน้ำอย่างรวดเร็ว จะเห็นว่าเพลนั่มละลายน้ำอย่างง่ายดายไม่มีตะกอนนอนก้นถัง ดังนั้นเพลนั่มจึงมีเนื้อสารที่ละลายสม่ำเสมอ และทำให้มีสารออกฤทธิ์เต็มเปอร์เซ็นต์ ส่วนสารกำจัดแมลงสูตรเม็ดทั่วไปต้องใช้เวลาและแรงงานในการละลายที่มากกว่านั้น เพลนั่มเมื่อละลายน้ำจะเกิดโฟมน้อยมาก และหายไปในเวลาไม่ถึงนาที ทำให้สามารถพ่นยาได้อย่างต่อเนื่องไม่ติดขัด อีกทั้งสามารถปิดฝาถังผสมยาได้ง่ายดาย เพราะไม่มีโฟมล้นถัง ดังนั้นท่านสามารถผสมสารได้ในปริมาณมากๆ อีกทั้งยังทำความสะอาดง่าย จึงลดเวลาในการทำความสะอาดอุปกรณ์พ่นสาร ในส่วนของสารกำจัดแมลงสูตรเม็ดทั่วไปนั้น จะมีปริมาณฝุ่นที่ฟุ้งกระจายจำนวนมาก ที่อาจส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ แต่เพลนั่มไม่มีปัญหานั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นที่จะฟุ้งกระจาย เพราะเพลนั่มเมื่อละลายน้ำจะมีสารออกฤทธิ์เต็ม อีกทั้งไม่มีคราบติดบนใบข้าวหรือใบพืช เพลนั่มไม่ทิ้งคราบของสารละลายในถังพ่นหรือตัวกรองในถัง จึงหมดปัญหาเรื่องการอุดตันของหัวฉีด อย่างไรก็ตาม ท่านยังต้องดูแลทำความสะอาดอุปกรณ์การฉีดพ่นอยู่เสมอ เพื่อให้ใช้งานได้นาน และไม่ต้องเสียเงินซ่อมแซมอุปกรณ์ ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ได้รับมาตรฐานของสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยต่อผู้ใช้ คือคุณสมบัติพิเศษที่ท่านจะได้จากเพลนั่ม ซินเจนทายังคงมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพดีให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องตลอด สิบ ปี เพลนั่มตอกย้ำความมั่นใจ ปราบเพลี้ยด้วย สาม พลังล็อก